เอาละนะครับ สวัสดีครับพบกับผม RedHoodX เนาะวันนี้ก็เราก็มาเล่น map Roblox กันนะ ก็จะอยู่กับใน map ของ Game Company Tycoon เป็น map แนวสร้าง Tycoon นะฮะ เป็นของเกม เป็น map Game Company เออ ชื่อมันน่าสนใจเว้ย เป็นเกี่ยวกับเกม ก็เฮ้ย ก็ในเมื่อเลจังอยากลองมาสร้างบริษัทมั่งอะนะ ก็เอออยากมีบริษัทของตัวเองอะอืม ก็เลยได้ลองเข้าเกมนี้แล้วลองมาเล่นกันนะ ก็เผื่ออาจจะเป็นเกมที่ค่อนข้างดีก็ได้ใครจะไปรู้อะเนาะ ก็มาถึงก็ตอนแรกก็เดินงงตั้งนานที่แท้อ๋อให้มาแตะตรงนี้อ่ะพอแตะปุ๊บ อือหือ สตาร์ทเลยฮะ โกโรโกโสมากๆที่นอน พิซซ่า โอ้โหปุ๊บนั่ง อะไร click to earn cash อ๋อมีเงินตรงนี้ แล้วก็ต้องเกมนี้ก็ต้องข้อเสียคือต้องคุณต้องกด save กันบ่อยๆนะถ้าไม่กด save คือ Data หายเนี่ย เอิ่ม นี่มันเกมแนว Click Simulator เลยหรือเปล่า จากสภาพความรู้สึก นี่มัน Clicking Simulator อ๋ออ๋อเพลงเพลงเพลง โอ้โห เกมแนวคลิกเลยนะฮะ ก็อ่ะงั้นเดี๋ยวเราจะต้องทำการขยายบ้านเลยดีกว่าอ่ะเรียกว่าบ้านได้ไหม ไม่รู้ช่างมันเถอะ โอ้ เอ้าเงินไม่พอ ก็คลิกไปเลยนะเกมนี้คลิกอย่างเดียวเลยแม่ง เกมแนว Click Simulator แต่ข้อดีของเกมนี้นะ ก็คือเผื่อใครหลายคนไม่รู้คือมันจะมีการ drop กล่องด้วยเนาะ แบบเป็นกล่องของขวัญเล็กๆหล่นลงมานะฮะแล้วก็เราสามารถเก็บได้ก็จะได้เงินด้วยแล้วก็มี Daily รับรายวันที่ค่อนข้างได้เงินเยอะมากแต่คือผมรับไปแล้วเว้ยแต่ผมเผลอออกเกมแล้วไม่ได้ save มันได้เป็นหมื่นเลย คือโคตรเสียดายตังค์อะทุกคน โอเคเราก็ต้องกลับมานั่งคลิกกันต่ออีกแล้วนะ คือเกมมันไม่มีอะไรมากมันให้คลิกแค่นี้เดี๋ยวเออเราได้เลื่อนยศแล้วเกมนี้ระบบก็จะมีการเพชรมีสัตว์เลี้ยงเนาะมีเอ่อ rebirth ที่ต้องโอ้ยี่สิบห้าล้านนะตั้งค่ามีปุ่มปิดเพลง พี วี พี เฮ้มีการให้ซื้อด้วยโอเคเราก็เสียเงินซื้อไปเลยแล้วกันตรงนี้ปุ๊บก็จะอะไร Path to Success นี่โอ้เราก็ต้องโอเคทุกคนเดี๋ยวผมทำการ เอ เอฟ เค เอาเงินแบบยาวๆเลยแล้วกันนะแบบสักนานๆก่อนแล้วค่อยกลับมาอีกทีนึงแล้วกันไปว่าเจอกันตอนมีเงินเยอะๆแล้วกันนะสักหมื่นหนึ่ง โอเคทุกคน ในสุดเราก็มาถึงหนึ่งหมื่นแล้ว โอ้โห หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยแล้ว หลังจาก เอ เอฟ เค อย่างยาวนานเลยอะนะ ตรงนี้มีโทรศัพท์ด้วยอะไร มันคืออะไรอะ ไม่รู้ โอ้ เหมือนจะมีการให้ซื้ออะไรด้วยนะ แต่ว่า กด E เป็นการเปิดปิดเนาะ แล้วก็ตรงนี้เสียห้าร้อย อ่ะจัดไป หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น โอเคทุกคนเรามาตรงนี้กันก่อนดีกว่าเนาะ อย่าไปตึงสนใจอะไรตรงนั้น โอ้โอ้โอ้ เฮ้ย ฉันเพิ่งได้เงินมาเองนะ ไป save อ๋อ save นี่ทำให้เราได้เงินนะ เราจะซื้อที่ทำให้เราได้เงินกันแล้วกัน หรือเปล่า คืออะไรอ่านี่ไงได้เงินแล้วเห็นปะ ทีละห้าสิบสุดยอดเลย นั่งกดเองเมื่อกี้ยังได้เยอะกว่านี้เลย ไหน หมดเรียบร้อยครับ ซื้ออะไรที่ซื้อได้ก่อนไป โอเค น่าจะได้คร่าวๆประมาณนี้ แล้วเขาชี้แบบว่ามาคุยได้ นี่ได้มาสามร้อยห้าสิบแล้ว โอ้โห โปรแกรมเมอร์ Roblox Dev โอ้เขาจะคอยกดเงินให้เราตรงนี้นะ แล้วเราก็จะได้เงินตรงนั้น อืม กดเองยังเร็วกว่าเลย ชิบกาย อืม ไหนซื้อกระจกแล้วก็ซื้อประตูพันสอง โอเค งั้นสงสัยพวกเรา นี่นั่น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 กล่องเห็นปะ คือแบบ มันก็จะมีกล่อง drop ให้นะ เผื่อใครแบบอยากได้กล่องเนาะ ก็เดินไปเก็บกันได้แต่ว่า ทำไมมันช้าอย่างนี้วะ เก็บปุ๊บ ได้มาห้าร้อยอู้ กูดกูด เดี๋ยวกด save สักครู่แล้วกัน เดี๋ยวเกมแม่งหลุดขึ้นมาผมซวยอีก โอเค save เรียบร้อยแล้ว อะไรเนี่ย จอยกลุ่มได้สิบเกม นบ ก็นี่นะ เป็นตรงส่วนของ Claim Daily Reward นะ แล้วก็มีเสื้อ มีสัตว์เลี้ยง เฮ้ย เรามีห้าสิบ เราสุ่มสักสองฟองละกัน ไป ทุกคนคิดว่าผมยังไง ดวงดี นี่ไง uncommon นะครับ นอนนอน อีกสักรอบแล้วกัน โอ้โห uncommon คือแบบ น้องๆก็ดูหน้าตาพี่ก็แบบ รู้ๆกันอยู่อ่ะ อืม การที่ทำ shiny ต้องใช้ห้าตัว โอเคเราก็ใส่สองสัตว์เลี้ยงเลยแล้วกัน มัน boost เพชรกับเออเงิน อืม จริงปะ เดี๋ยวเราไปดูกันตรงนู้นก่อนว่ามันจะเพิ่มไหม หรือว่าเราต้องกด เพราะคือแบบเราต้องไปอยู่ในตรงท่อมโกโลโกโสน่ะ เอ้ยเฮ้ย เงินมันไม่ได้เพิ่มทีละห้าสิบไว้ทุกคน ดูดูดู อ่ะเก้าห้าสองนะไปดูนะ ปกติมันต้องเป็นหนึ่งพันห้า หนึ่งพันสอง เร็วดิ หนึ่งพันสิบห้า โอ้โห เพิ่มมาอีกสิบสามบาท โอ้แม่เจ้า โคตร stupid โอ้โห ทุกคนครับ เตรียมได้เวลา เอ เอฟ เค Simulator กันยาวๆเลย ไป เดี๋ยวไว้เจอกัน อีกทีเราแบบเงินเยอะๆแล้วกัน ผมจะแบบ เอ เอฟ เค ขั้นคูณ speed คูณร้อยเลยแล้วกัน โอเคทุกคน หลังจากที่เรา เอ เอฟ เค กันอย่างยาวนานจนเงินห้าหมื่นแล้วก็ บวกกับได้ยินเสียงขำประหลาดประหลาดไปด้วยนะ ไม่รู้ว่าเขาจะมีใครได้ยินแต่เราได้ยินมานะ ก็เป็นเรื่องอะไรเนี่ย ซื้อป้าย ซื้อกัน โอ้โห นี่เลจังเลยไทยคุณ โอ้โห เงินที่เราสะเก็บมาหายไปอย่างรวดเร็ว โอเค เราก็ทำการ เอ เอฟ เค แล้วก็ได้เงินใช่ไหม เราก็ทำการ ซื้อไปเลยฮะ ซื้อไปเลย พอยังที่เนี่ย ยังไม่พออีกเหรอ เช็ด คือแบบต้องจ้างคนกดงานเพิ่ม แล้ว แล้วคือเงินที่จะเอาไปเปิดอีกตรงนึงล่ะ เนี่ย Parking lot หนึ่งหมื่น Holy shit โอเค โอเคเลย เฮ้ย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  ฮ่า เงินขึ้นหมื่นได้อยู่ อ๋อ ตรงนี้มีอัปเกรดด้วย มันมีเขียน cash earn ด้วยทุกคน แล้วเราจะซื้อยังไงอะ มันบอกโทรศัพท์เราได้รับการอัปเกรดงั้นเหรอ เฮ้ย นี่ไง อ๋อ เอาเงินมาอัปเกรดตรงนี้ได้นะทุกท่าน นี่ เอาว่ะ มีระบบการอัปเกรดสุด ไฮเทค Sleep Chance โอ้แต่ละอย่างเยอะมาก แล้วก็มีคอมพิวเตอร์ อ๋อ คือแบบ เปลี่ยนจากไปคลิกตรงนั้นมาคลิกตรงนี้ จ้ะ เอาที่สบายใจเลยจ้ะ สุดท้ายก็คือเกม Click Simulator อยู่ดี แต่ว่าตรงนี้รู้สึกจะได้เงินน้อยกว่าด้วยเนี่ย เดี๋ยวเราลองไปดูชั้นสองคร่าวๆกันดีกว่า อืม เอ๊ะชั้นหนึ่งเป็นอะไรบ้างนะ ลืมละ นี่ก็ยังเป็น develop แล้วก็สามพัน โอเค เราก็ต้อง คือเราก็ต้องเอาเงินจากตรงนี้แล้วก็มาสร้างข้างบนที่เป็น มันเหมือนมันทำเป็น สตูดิโอตามที่ผมบอกนะ เมื่อเลจังอยากมีสตูดิโอใช่ไหมล่ะ ก็เนี่ยแหละ เงินไม่พอจริงดิ อ๋อ เงินกระจอกมาก แล้วได้มันคลิกนะ คลิกให้ได้เงิน เรียบร้อย ยังไม่ได้กำแพงเลย ได้ของแล้วของลอยได้แบบ โคตร epic ไว้ชิบกายเลย โอ้แล้วดูภาพ เฉียด อืม สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้เงินไปปลดล็อกตรงนั้นนะทุกท่าน คือแบบ เราอุตส่าห์รอตั้งนานนะแต่ดูแบบ มัน สูงเท่าไหร่กันวะนั่นดูดิ เหมือนการที่จะปลดล็อกอันนี้เป็นไปได้ยากอยู่นะก็ ทำเท่าที่ได้ละกัน ผมก็ไม่อยากให้ทุกคนแบบมาดูคลิปแล้วเจอแต่ เอ เอฟ เค ไงมันแบบ โคตรน่าเบื่อ เดี๋ยวจะลองดูคลิกตรงนี้ได้ทีละยี่สิบ แล้วเมื่อเราไปคลิกตรงนั้น จะได้ทีละเท่าไหร่กันนะ ยี่สิบ โอเคกลับฮะเลิกคุย ตรงนี้ง่ายกว่าเยอะเลย แต่ตรงนี้จะมีโซนอัปเกรด โอเค เราอัพไปแล้ว รับเงินมาปุ๊บ อัพต่อไปเลย แน่ ไม่รู้คืออะไร อัพ อัพไปเถอะ แต่ว่ามันอัพแล้วมันก็ทำให้เราน่าจะได้เงินได้เยอะ แล้วก็ดีขึ้นด้วย อันนี้ก็ต้องรอเงินนิดนึง อ่า โคตรเหนื่อย แค่ทำชั้นเดียวเองอะทุกคน แค่ชั้นเดียวอะ โอ้ อะไรครับเนี่ย คือแบบดู แต่เกมนี้มัน จำลองการกด คือจำลองการกด simulator จ้างคนมากด บอกต้องการ security room แล้ว security room อย่าบอกนะต้องปลดล็อกไปชั้นต่อไป เกมมันเหลี่ยมใช้ได้ อืม โอเค งั้นเดี๋ยวเรา เอ เอฟ เค อีกสักนิดละกัน เดี๋ยวค่อยตัดมาตอนที่ เอ เอฟ เค เสร็จเลยละกันเนาะ อันนี้ยอมไม่อยู่นานให้สักนิดหนึ่งก็ได้ฟะ ไป เอ เอฟ เค ต่อฮะ let's go โอเค ตัดกลับมานะ ตอนนี้เราก็จะได้เงินประมาณเกือบ สองหมื่น กันแล้วนะทุกท่าน คลิกนิดๆหน่อยๆก็น่าจะได้ละ อืม คือเราทำเงินไปเป็นแสนแล้วครับ ไปกันโปรแกรมเมอร์แบบ โอ้โห ทุกคน ชีวิตนี้ easy แบบกดคลิกๆก็ได้แหละ แต่แต่จริงๆมันไม่ใช่ เอ้ย Basement ทุกคนจำตรงนี้ได้ไหม มันบอกต้องการห้อง security เราเปลี่ยนความคิดกันดีกว่า เราไม่ไปซื้อกันแล้ว เรามาซื้อตรงนี้ดีกว่าทุกคน อ่า Holy ต้องการเงิน สองหมื่นห้าพัน ในการซื้อ gear room เช็ดแค่ เกมนี้มันมีอะไรมากกว่าที่คิดแฮะ โอ้เกมมันเยอะมากอะทุกคน แป๊บหนึ่งนะ มีอะไรพอจะเติมซื้อได้บ้างไหม double can ร้อยยี่สิบ น่าสนใจ แต่เราบักไม่มี ถ้าเรามีแล้วเราทำได้ยัง ตอนนี้เราก็ได้เงินค่อนข้างเร็วขึ้นนะทุกคนดูดิ เห็นปะ แป๊บเดียวผมก็ได้มาละ อ่า แต่ก็ยังไม่สามารถจะซื้ออะไรได้มาก ก็จะซื้อเซิร์ฟเวอร์ไปแล้วกัน เซิร์ฟเวอร์ต่อไป สามพัน เดี๋ยวเราซื้อเซิร์ฟเวอร์ให้เต็มไปเลยแล้วกัน ขึ้นมาเดี๋ยวก็น่าจะใกล้จะได้ละ อ่า เห็นไหม เซิร์ฟเวอร์ตรงนี้น่าจะทำให้เราได้รับเงินที่เยอะขึ้นนะ ก็เซิร์ฟเวอร์เป็นตัวเชื่อมต่อให้คนเราไปสามารถทำระบบตรงนี้ โอ้โห เท่าไหร่ หกสิบสองเหรียญ หกสิบสองเหรียญ <laughs> ได้ตัวละหกสิบสองเหรียญ ว้าว สุดยอดไปเลยนะฮะ อะไรครับเนี่ย ตรงนี้เราก็เป็นชั้นบน ชั้นล่าง select server frame ใช่ปะ ได้รับเงิน ห้าพัน ก็ต้องเอาไปพัฒนาไอ้ตรงที่เดิมๆเนี่ยนะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนลองดูเงินดีๆ เออ ร้อยยี่สิบห้าเอ้ย มันได้เยอะ ตรงนี้เป็นตัวที่จะทำให้เราได้รับเงินที่เยอะมากๆ ดังนั้นอย่าลืมที่จะมาใช้เงินกับตรงนี้นะ อย่าเพิ่งไปชั้นบนนะ ผมแม่งโง่มากเลย โอ้โห ตัวทำเงินเรามันอยู่ข้างล่างน้องๆ หืม สี่พัน ดูตัวนี้เท่าไหร่ เท่าเดิม แต่เงินน่าจะได้เยอะขึ้นนะ นี่นี่ดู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 เอาดูเอา ติดสปีดอันนั้นนั้น ตอนนี้ก็น่าจะได้สี่พัน แบบนี้เราก็น่าจะได้เงินอีกแป๊บหนึ่งก็น่าจะหมื่นละ อ่า เดี๋ยวเราก็เอาเงินไปอัพตรงนั้นอีกรอบหนึ่งก่อน ทำไมพี่ไม่เอาเงินไปไอ้นี่ทีเดียว ไม่รีบอะ ถ้าเงินถึงอะไรก่อนเราก็ควรทำอันนั้นก่อนนะ เพราะตรงนี้มันจะเป็นจุดปั๊มเงินให้เราได้เห็นปะ ไอ้พวกนี้มันกระจอก เนี่ยดูนะ ระหว่างรอมันนะ ผมจะคิด ดูดิ เรายังได้เงินเยอะกว่ามันอีก โอเค น่าจะเป็นตัวสุดท้าย เดี๋ยวเราจะไปรอเก็บเงินซื้อตรงนั้นทีเดียว หนึ่งหมื่น โอเค ไปซื้อตรงนั้นดีกว่า ซื้อตรงนี้แหละ มันก็คุ้ม แต่ว่า ลองมั่งเนาะ ดูเงิน ดูเงิน มาดูกัน เชฟ โอ้โห เอาว่ะ เร็วขึ้นแล้ว เห็นไหม easy ทุกคนอย่าลืมที่จะแบบด้านล่างก่อนนะ ผมบอกเลย เดี๋ยวโง่มันผมอีก ไม่เอานะ ไม่โง่นะ <laughs> เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ เงินมาแล้ว เงินมาแล้ว ต้องมาแล้ว ขอเก้าพัน แปดพัน เจ็ดพันแล้วทุกคน เชดแค่อย่างไวครับนั้นๆนี่ โอเค หมื่นหนึ่งละ เดี๋ยวเราไปซื้อตรงนี้ทุกคนดูกันก่อนดีกว่าละกัน นานี้ ก็เป็นแค่ศูนย์รถธรรมดา เป็นที่จอดรถโง่ๆ แค่นั้นเลย เดี๋ยวเราไปซื้อโต๊ะข้างล่างแล้วกัน เพราะข้างล่างมันเป็นอะไรหลายๆอย่าง Basement Equipment เฮ้ คนทำ Basement อย่างนั้นเหรอ ไอ้พวกโง่ๆเนี่ยนะ ขออนุญาตเรียกเป็นโง่ๆถ้าไม่ไหวแล้วแม่ง หงุดหงิดว่ะ หนึ่งหมื่น อีลูกจ้างหมื่นหนึ่ง โอ้โห คงทำได้ยาก ตอนนี้คลิปก็รอมาสามสิบนาทีแล้ว โอ้โห แบบนี้จะทำเสร็จไหมวะเนี่ย ต้องเติมอ่ะแล้วคือแบบดูดิ มันไม่มีให้ซื้อเติมแบบเป็นเงินนะ มีโค้ดไหมไม่มี กด save ไปเลยกันละกัน เดี๋ยวเราจะมาทำใน อี พี หน้าละกันดีปะ อี พี นี้ไม่น่าไหวแล้วป่ะทุกคน อี พี นี้คือแบบ แล้วก็อยากอัปเดตให้เสร็จนะแต่มันเยอะมากว่ะ ถ้าใครอยากเห็นธุรกิจของเลจัง ไปยันตอนจบก็ฝากเป็นกำลังใจให้ คลิปนี้ด้วยนะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีทุกท่านมากๆ ซายโยนาระกุบาสลาไฮโยจ้า ก็ใครที่อยากลองมา มีเวลาแบบมีเวลาว่างก็มาลองเล่นได้นะ อย่าลืมนะ วันนี้ก็ต้องไปละ คุณมีเวลาว่างคุณค่อยมา บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ